3ความลับช่วยปรับนักกีฬา ให้มีจุดเดือดต่ำ คือสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่มันกำลังท้าทายคุณ สถานการณ์ที่มันกำลังให้เพิ่มอุณหภูมิในตัวของคุณเพิ่มมากขึ้น แต่วันนี้จะปรับจุดเดือดของคุณให้ต่ำลงต่ำลงต่ำลง และคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้ ข้อแรกเลยความลับแรกคือช่างมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราจะไม่ให้มันเกิดได้ไหม ไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดคือ คุณจะต้องไม่สนใจมัน เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น บางเรื่อง คุณควบคุมได้ไหม คุณควบคุมไม่ได้ ถ้าคุณควบคุมไม่ได้ สิ่งที่คุณควบคุมได้คือ การที่คุณควบคุมตัวเอง ดังนั้นช่างมันค่ะ แล้วไปทำสิ่งอื่น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ข้อที่2 ความลับที่2 คือ เมื่อจุดเดือดกำลังพุ่งสูง และจะระงับยังไง หาเรื่องอื่นทำ อย่าจมอยู่กับสถานการณ์ที่มันกำลัง ท้าทายคุณ อย่าจมอยู่กับสถานการณ์ที่มันทำให้อุณหภูมิในตัวคุณสูงขึ้นอย่าจมอยู่กับสถานการณ์ที่มันแย่ ถ้าเราอยู่กับสิ่งที่แย่ๆ เราก็จะรู้สึกแย่ ถ้าเรารู้สึกแย่ ถ้าคุณไม่จัดการนี้ ร่างกายคุณสภาพจิตใจคุณมันพัง แต่วันนี้คุณจะต้องเดินออกมาค่ะ เพราะข้อหนึ่งคุณควบคุมตัวเองได้แล้วใช่ไหม คุณก็ ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆ ที่มันกำลังจะทำให้อุณหภูมิคุณสูง โอเคไหม นั่นคือวิธีการเปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนสิ่งที่ กำลัง ทำให้แย่ๆ ให้เป็นสิ่งที่ดีๆ คุณอาจจะไปหากิจกรรมในการที่ไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งหรือไปคุยกับเพื่อนหรือไปทำอะไรที่คุณชอบเนาะ ตรงนี้อุณหภูมิในตัวคุณก็จะลดลง ความลับที่3ก็คือหวานเย็น เรื่องง่ายๆทำไมต้องเป็นหวานเย็น ก็คือใช้ความเย็นเข้าลูบ เราต้องมีสติ สติ แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญญา พูดง่ายแต่ทำยาก แต่มันจะง่ายเมื่อเราลงมือทำคือ อาจจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของความแกร่งของด้านจิตใจ นักกีฬาคนไหนที่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ระงับความโกรธได้ ระงับจุดเดือดในตัวเองได้ทำให้อยู่ในระดับที่ต่ำและคงที่ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมหรือคู่แข่งหรืออะไรก็ตามที่มันมาปะทุปะทะทำให้คุณรู้สึกแย่ มันจะไม่มีผลกับคุณเลย วันนี้การฝึกสมาธิ การกำหนดลมหายใจ การที่เราจะฝึกโฟกัสอะไรบางอย่าง มันจะทำให้คุณมีความแกร่งในเรื่องนี้มากขึ้น ทั้ง3ความลับนี้ คุณจะ ระงับจุดเดือดในตัวคุณไม่ให้มันพุ่งกระฉูด แล้วคุณจะชนะทุกสิ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะทำอะไรคุณ มันก็จะไม่สามารถทำได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และส่งต่อพลังใจดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ